มาอีกแล้วนะครับสำหรับเกมแนว Brainrot วันนี้เราจะมาเปิดกล่อง มันคือเปิดกล่องหรือเปล่า อันนี้คืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยว เอามาคือที่ขุดนะครับ แล้วก็เอามาตีกล่องนะ เราจะได้เป็นการาแรมโอ้ตัวดีวะเนี่ย เราสามารถ skip ได้ด้วยนะ เออแต่น่าจะ Roblox แหละ เพื่อนถอยหน่อย อุ้ย กล่องเราเปลี่ยน เอ้า เพื่อนให้ตัวนี้มา ขอบคุณครับ สังคมเกมนี้น่ารักมาก เย่ขอบคุณครับ ให้เงินเท่าไหร่ 75 ต่อวิโอ้ถือว่าเยอะมากเลยนะ อันนี้คือกล่องมันเปลี่ยนรูปแบบนะครับ เป็นสีแดงเฉยเลย อาจจะแบบอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า หรือเป็นการสุ่ม random ได้ตัวอะไรครับเนี่ย อุ้ย ปลาหมึกเหรอ โอ้โห ให้เงินน้อยมากเลย 5 ดอลถึงแล้วสามารถวาร์ปไปที่อัปเกรดได้ อัปเกรดคืออะไร อ๋อ สามารถอัปเกรดขวานได้นะ แล้วก็อัปเกรด luck อุ้ย เกมนี้น่าจะสนุกว่ะ อัปเกรดขวานไปกัน อันนี้คือขวานเราเป็นแบบนี้แล้ว เป็นไง เริ่มเป็นเหล็กแล้วนะครับ อันนี้คือขายใช่ไหม อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรเนี่ย เหมือนว่าเราสามารถซื้อได้หรือเปล่า เฮ้ย เพื่อนให้ของอีกแล้วอ่ะโอ้ขอบคุณมากเราได้ Assassino Cappuccino เป็นไงล่ะอุ้ยเป็นระดับ epic เลยนะ ให้เงิน 75 นะครับแต่ที่เราซื้อมาคือกล่องสีแดงหายไปไหน เหมือนเราต้องทุบไปเรื่อยๆใช่ไหมอุ้ย อันนี้เราได้เกลือ การัม โอ้นี่ไงกล่องสีแดงมาแล้ว ว้าว ตัวอะไรวะเนี่ยอุ้ย toxic ว่ะแป๊บหนึ่ง อันนี้คือตีมานานแล้วนะ เมื่อไหร่มึงจะแตกให้กู ไม่ได้แล้วแป๊บหนึ่งนะครับ เบรกไว้สักแป๊บ เราต้องเอาเงินก่อนนะ เพราะว่าเอาไปอัพขวานพวกนี้ ถ้าเราตีช้าเนี่ยมันเสียเวลาเราจริงๆนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่คืออะไร เรามีเงินอยู่ 16,000นะครับ เราสามารถอัพได้กี่ขั้นมาเนี่ย อัพไปเลย อัพได้ถึงขั้นที่ 7 ว่ะ เป็นรูปขวานแบบนี้แล้วนะ อัปเกรดแล้วน้อง อุ้ยโหดูดิ ขุดแบบเร็วมากเลยนะ toxic case ก็ โอเค เปิดแล้ว เราได้เป็นลิงนะครับ อุลังกุตัง เงินเท่าไหร่เนี่ย 25 เอ้อุ้ย เราทุบกล่องไม้ทีเดียวแตกเลยนะ โหดมาก โอเค เราได้กล่องสีแดง โอ้สีแดงก็ทุบทีเดียวแตกนะ เดี๋ยวเราจะเคลียร์พวกตัวกากออกนะครับ ไอตัวที่มันไม่ถึงหลักสิบออกนะ เดี๋ยวตัวนี้ออก ตัวนี้ถึงหลักสิบไหมตัวนี้2 ดอลไม่เอา ตัวนี้ก็ทิ้งไป ตัวนี้5ดอลอุ้ยเดี๋ยว มีกล่องตรงกลาง นี่คือเรามีโอกาสได้ของใช่ไหม อันนี้คือได้ทุกคนไหมอ่ะ มันแบบเซิร์ฟเวอร์อ่ะ โอ้อุ้ยเราได้ตัวนกกระจอกเทศนะครับ อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อไม่ใช่เราไม่ได้นกกระจอกเทศเราได้ตัวส้ม โอ้ตัวส้ม5ดอลไปเลย มาเราก็ไปเลย อันนี้เท่าไหร่นี่25ใช่ไหม อันนี้2โหไอทุง1ไปเลย ไปขายกันโอ้ก็ได้เงินไม่เยอะมากกันเนี่ย ได้แค่แบบหลักสิบเองเหรอ มาขุดต่อนะครับอุ้ยไอ้นกอยู่ในระดับ rare เลยเหรอ ให้เท่าไหร่ เค15ผ่านเกณฑ์ โหแล้วได้กุ้งนะครับทริปปี้ท็อปปี้ เอามาทำไมครับเนี่ยอันนี้ได้อะไรโหได้ทุงไอ้ทุงมาแก้ว เราต้องไปอัปเกรดก่อนแล้วกัน อัปเกรดเป็นโชค ถ้าเราไม่อัปเกรดโชคอะเราจะเสียเวลาในการแบบนั่งขายไอ้พวกตัวกากทิ้งนะ เราได้หมูมา อันนี้ตัวใหม่แน่เลย 15 ดอลนะครับ เก็บทริปปี้ก่อน วิเดี๋ยวเพื่อนให้เหรอ ฟิวชั่น โอ้โห มาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันนานเกินไปไหม เราต้องไปอัปเกรดละอุ้ย เพื่อนให้ โอ้ขอบคุณครับ โอ้ my god อันนี้คือคนคนนี้เขาอยากได้นะ แต่ผู้หญิงให้เรา โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปอัพก่อน นี่นะครับ เป็นดาบแล้ว ดาบ lightsaber เพื่อนไม่ต้อง โอ้เพื่อนให้เหรอ โอ้ขอบคุณครับ โอ้เพื่อน เราขอโทษนะที่เราแย่งตัวนั้นมาจากนายอะอันนี้เก่งสุดในฟาร์มเราน่าจะเป็นตัว legend นะครับ เป็นดาวเสาร์ วัวดาวเสาร์ น่าจะโหดสุดแล้วนะ เพราะว่าเพื่อนให้ไม่ได้จากดวงแล้วหรอก ได้อะไร กล่องติฮะ ได้กุ้ง เอากุ้งมาทำไม โอ้แต่เกมนี้ตัวละครไม่เยอะมากอะเนี่ย ตัวดาวเสาร์ก็เกือบตันแล้วนะแป๊บนึงไอ้กุ้ง มานี่เลย พอกันเลยเราเนี่ย เดี๋ยวเราไปอัปเกรดก่อน รอบนี้อัปเกรดเป็นโชคดีไหม ใช้ 15,000เหรอ เออ อัปเกรดโชคก็ได้เพราะว่า โอ้50,000ทั้งคู่ เราไม่มีเงินที่จะอัปเกรดอย่างอื่นแล้วนะครับ ตอนนี้ เออ ถ้าสมมุติไอ้กล่องอันเนี้ยแบบ เอ้ยแบบไอ้พวกฐานพวกนี้มันเต็มอะแล้วไอ้พวกสัตว์เลี้ยงนี่จะไปไหน หรือมันจะมาที่กระเป๋าเราเหรอ โอ้กล่องแดง กล่องแดงได้อะไรวิ ตัวนี้ดีอยู่นะระดับ epic เลยเหรอ 75ป่ะ ควอนตัม เอาว่าชื่อกล่องระดับควอนตัมกำลังเคลียร์ก่อนเลย เดี๋ยวมันหาย ต้องการ 50,000นะในการอัพที่ขุดก่อน วิเราได้ขวานทองมาแล้วโคตรเท่ อันต่อไปเป็นอะไรอะขวานเพชร ควอนตัม โหต้องขุดอีกนานเลยอะขออนุญาตขุดแป๊บนึงแล้วกัน ไม่รู้มันจะนานเท่าไหร่นะ อาจจะหลักนาทีขึ้นเลยนะ อันนี้คือขุดมานานมาก มันยังไม่เสร็จสักทีเลยอะมาผ่านไปนาทีหนึ่งแล้วนะเนี่ย เมื่อไหร่จะเสร็จครับพี่ ผมอยากได้ของข้างในแล้ว ถ้าได้มาเป็นระดับ common นี่งอนนะ กล่องมันไม่น่าเกี่ยวหรือเปล่า กล่องมันน่าจะเพิ่มโชคด้วยแหละ ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม โอเคได้แล้ว ได้ ฮะ ตีตั้งนานได้ส้ม ไปเลย ก็คลิปนี้นะครับ ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าคลิปนี้มันขุดนานนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเล่นนอกรอบนะครับ AFK แล้วก็มาเจอกันใหม่นะครับ โอเค บ๊ายบาย